คานคานออกมา ค่อยๆเบาๆ เบาๆ อย่าให้มีเสียงเงียบๆคานมา เออ ว่าไงมั้งค่อยๆคานมา เออมา อย่าให้มีเสียงเออ พ้นละพ้นละ พ้นละพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว ลุก ว่าไง
ป้าเอ๋
หืม
ทำไมลุงตองถึงชอบกินเหล้า
ฮะ
ทำไมลุงตองถึงชอบกินเหล้า
ถามเขาสิป้าก็ไม่รู้เหมือนกันดีไหมแล้วกินเหล้าแล้วมันดีไหมอะ
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่า มันเปลือง
ใช่
เหม็นด้วยไหม
ใช่ ลองข้ามมาด้วยสิ
อืมต้องคนตัวเล็กเท่านั้นจะคานได้
อ๋อได้เหรออยากป้าเอ๋อ๋อ
ใช่
สมมติว่าจะไม่ได้เข้ามาใช่ไหม
อืม
อันนั้นเดินไปหา ตองเลย
เออเออเออ